ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาพี่น้องครับคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นทีเด็ดจากคุณต้าฟาร์มนะครับมื้อนี้ก็ที่พามาเอางามๆครับแม่ลูกเทพๆหัวหล่นๆนะครับเนาะ พิกัดอยู่ที่บ้านขวาวตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามอยู่แถววิไลเกษตรแหละครับใครอยากจะได้ง่วงงามกะคอกของคุณต้าฟาร์มมีมาให้อยู่เรื่อยๆนะครับเนาะเอาเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาครับพี่น้องกะสิพาไปพูดคุยทักทายกับเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับผม
มื้อนี้มีมาให้เทพๆเลยนะครับเนาะ
ครับนี่แม่ลูกลูกตัวแม่แล้วก็แม่สาวแล้วก็แม่ท้องอีกแม่หนึ่งครับ
เอา ครับผมเอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับ
สามแม่ ครับเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดห้าครับศูนย์ศูนย์แปดเจ็ดห้าหกหก เบอร์ ไอ ดี ไลน์กับศูนย์เก้าห้าหนึ่งแปดศูนย์เก้าห้าหกศูนย์ครับขึ้นหน้าจอนะครับ
อ่ะนี่นะครับตัวนี้แม่ลูกเทพลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ
ครับ
แม่นี่หางบักย่างเงาตัวแดงเข้มดีเด้อครับตัวจริงๆนี่อันนี้ลูกเพิ่นจักเดือนเหรอครับ
ลูกสองเดือนครับ
สองเดือนลูกพ่ออะไรครับนี่
วาย แซด หนึ่งหนึ่งหก
อ่ะลูก
ทศพลครับ
ลูกทศพลนี่บ่ต้องห่วงอยู่แล้วครับพี่น้องครับเรื่องอ่าความยุ่ยๆนะครับเนาะ
ใบหลอดครบ
ใบหลอดมีให้ครบเด้อครับเด้อ
ครับ
เกิดจากแม่หัวโลดนี่นะครับเนาะ
ครับ
อ่ะลูกของทศพล นี่แหละครับพี่น้อง
ลูกแรกครับ
แม่สูงใหญ่เด้อครับเด้อ
ครับ
นี่เอาเน้นเบิ่งลูกก่อนยางงามเลยนะครับเนาะตัวนี้นะครับ นี่แม่แม่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบสามบวกนะครับ
ร้อยสี่สิบสองร้อยสี่สิบสามได้เด้อครับพี่น้องครับ
ครับ
เป็นลูกตัวไหนที่ไหนครับนี่
ลูกแรกครับผม
เป็นง้อลูกแรกบ่มีตำหนินะครับ
ครับ
กะสถานะกะที่เป็นผู้ใดเอาไปจด เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง ได้เด้อครับเด้อพี่น้องคู่นี่นะครับเนาะอ่ะ นี่นะครับหน้าตาเดี๋ยวสิถามราคาให้นะครับเด้อแม่ลูก อ่าเทพเทพคู่นี่นะครับเนาะนี่ อ่ะ คู่นี้นี่ทางคุณตาฟาร์มเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
หกหมื่นห้าครับผม
หกหมื่นห้าเป็นไงพี่น้องครับหกหมื่นห้านี่ นะหกหมื่นห้าได้แม่ลูกงามโอ้หางมายาวแท้ลูกเออนี่ นะครับเด้อเอาเบิ้งทายยางจักน้อยนะครับบัดนี้ ตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ว่ามีตำหนิครับ
หกหมื่นห้านี่พี่น้องครับ
งามครับ
นี่ออกได้ลูกตัวแม่ตัวบักงามพร้อมนะครับเนาะ
ครับ
นี่หกหมื่นห้าเอา
ใบหลอดครบ
ใบหลอดเอกสารครบ
ว่ามีตำหนิครับ
หัวลูกแรกสาวๆอยู่บ่มีตำหนินะครับพี่น้อง
ครับ
นี่ อ่ะเออเบิ้งชมเขาขอกไปเลยนะครับเนาะอ่ะพี่น้องครับต่อไปกันสิพาเบิ้งงัวสาวตัวหนาๆแดงๆนี่แหละครับสูงไงดีอยู่แล้วครับเด้อพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้งัวอายุจักเดือนละครับ
เอ่ออายุแปดเดือนเก้าเดือนครับ
แปดเก้าเดือนสูงอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
ร้อยสามสิบห้าบวกอยู่นะครับ
ร้อยสามสิบห้าบวกเด้อครับเด้อเอา
บวกลบครับ
ผู้ใดมักบวกลบนะครับผู้ใดมักหนาๆย่นๆตัวนี้อ่าลูกของพ่อได้ก็ครับนี่
ลูกของมัน มีมันมีใบมีหลอดอยู่ลูกของ
อ่ะ มีมีใบมีหลอดอยู่ด้วยพี่น้องครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวต้องถามหลังไม้อีกที่หนึ่งก็ได้นะครับเนาะ
ครับ ลูกของเงิน พารวย
โอ้กัปตันไอ้ กัปตันพารวยเนาะ
แม่นครับ
อ่ะกัปตันพารวยนะครับพี่น้องครับนี่เด้อเบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับพี่น้องครับ อ่ะนี่ตัวหนาดีอยู่ครับตัวนี้ก็ได้ผู้ใดหาแม่บล็อก อ่าเอาตัวนี้ไปอ่าตัวนี้คุณตาเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สี่หมื่นเจ็ดครับ
อ่ะสี่หมื่นเจ็ดนะครับเด้อพี่น้องครับสี่หมื่นเจ็ดได้ตัวงามๆอันนี้ต่อรองได้เด้อครับพี่น้องครับ
ต่อรองได้ ต่อรองได้หลายครับ
ต่อต่อรองได้เยอะนะครับเนาะนี่แหละจะได้แม่บอกสีแดงเข้ม
สีแดงเข้ม
อ่ะตัวนี้หล่นธรรมชาติบ่เด้อเด้อ
โดนธรรมชาติครับ
หล่นธรรมชาติพร้อมตัวนะครับพี่น้องเอ้านี่แหละ
ครับบริเหตุครับ
ดูรูปร่างหน้าตานะครับเนาะนี่เบิ้ง อ่าช่วงหน้าอกช่วงไหล่นะครับเนาะเล็บบ่มีปัญหาตำหนิบ่มีนะครับเด้อ
ถ่ายงามครับ
เบิ้งล่องหลังพี่น้องครับตัวนี้สีแดงบักย่างคักนะครับ นี่ นี่เบิ้งแผ่นหลังกว้างๆนี่แหละเบิ้งถ่ายเบิ้งความลึกมุมนี้นะครับพี่น้องครับนี่ดูชัดๆมุมนี้สี่หมื่นเจ็ดพันเป็นเดาว่าพี่น้อง สำหรับผู้หาแม่บอกงามๆใหญ่ๆอยู่ตัวนี้ก็ ถือว่าอ่าเด็ดเลยครับพี่น้องครับ นี่ ช่วงถ่ายนะครับเนาะเครื่องดำสนิท อ่ะ นี่นะครับเด้อบ่มีปานบ่มีด่างนะครับเนาะ
หูครับเชื่อง
นี่หูหูเฉียงๆนะครับพี่น้อง อ่ะนี่เบิ้งเล็บเบิ้งขอขาแข้งขาทึกดีมากเลยนะครับเนาะ นี่ เออนี่นะครับเด้อ
พายางเพิ่งพายาง
เบิ้งทายยางครับพี่น้องครับอันนี้อ่ะเดินมานี่
มาลูกมา
อ่ะเดินลูกเดินนะครับเอา
ยางงาม
ตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องครับสี่หมื่นเจ็ดตัวนี้
ครับ
ใหญ่หนาลึกพร้อมนะครับนี่เพิ่งทายยางทาเก้าขาไม่มีปัญหาครับเออเอาเพิ่งเขาคอก็ได้ครับเป็นอยากเขาคอกเห็นชัดไหมพี่น้อง
ถ่ายงาม งามครับตัวนี้บอกเลย
นี่ถ่ายสวยๆนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวจะพาดูวัวท้องครับวันนี้ครับ อ่ะพี่น้องครับบุญนี้บุญชูกะสิพามาเอาตัวต่อไปเป็นงัวท้องหัวโล้นอันนี้ยาวยาวปานรถไฟครับผมหัวโล้นตัวนี้ท้องกับพ่อไหนครับ
ท้องกับอันสวีโกสองล้านแยกเพศครับ
ท้องกับวีโก้สองล้านแล้วก็ได้แยกเพศอีกด้วยครับพี่น้องจับตาราคาตัวนี้ให้ดีๆนะครับเด้อ
ครับ ครับ
เป็นลูกที่ไหนครับตัวนี้
เป็นลูกสองครับในท้อง
ลูกที่สองส่วนสูงอยู่เท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบสูงใหญ่ยาวเด้อครับพี่น้องครับนี่เบิ้งเอานะครับเนาะ
ครับ
สูงใส่ร้อยห้าสิบนะครับประกันท้องให้กับวีโก้แยกเพศให้น้ำให้น้ำนะครับเนาะ
ครับ ครับ
นี่หน้าตาเฮ็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว
ครับ
นะครับเนาะดูชัดๆราคาจังฟังกันนะครับเด้อตัวบักใหญ่เลยพี่น้องครับ
ครับ
อ่ะเล็บก็บ่มีปัญหาครับเหียนเลยนะครับเนาะ นี่เล็บ อ่ะนี่นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวจะถามราคาให้ก่อนจังไปเบิ่งอีกทางหนึ่งนะครับตัวนี้ทางคุณตาฟาร์มเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
สี่หมื่นเก้าครับ
ตัวนี้สี่หมื่นเก้าฟังบ่ผิดครับเอาขออีกเทื่อนึงครับ
สี่หมื่นเก้าพันบาทครับ
อ่ะสี่หมื่นเก้าพันนะครับพี่น้องครับนี่
ให้พี่น้องไปเลี้ยงซื้อครับ
เอาไปเลี้ยงแบ่งปันไปเลี้ยงเลยพี่น้องครับ
งามตัวนี้
เป็นงัวบดนะครับพี่น้องเครื่องดำนะครับเนาะ
หางลากดินเลย
อ่ะ นี่นะครับพี่น้องครับ นี่งัวบดใส่ร้อยห้าสิบนะครับพี่น้องครับตัวบักใหญ่นะครับเนาะนมบ่มีติงครับผม อ่ะ นี่เบิ้งแผ่นหลังแนวหลังนะครับพี่น้องครับ อ่ะดูใกล้ๆชัดๆผู้ใดมัก
ท้องสามเดือนรับประกันท้อง
อ่ะ อันนี้ประกันท้องสามเดือนนะครับได้อ่าแยกเพศพร้อมนะครับพี่น้องเด้อประกันท้องให้นะครับเนาะ
หูครับว่าหูทุกตัว
หูหูจึงเชื่องทุกตัวนะครับเนาะ
กินยาดีครับ
อ่ะ
ไม่มีโรคมีภัย
นี่นะครับเบิ่งใกล้ๆชัดๆเลยนะครับพี่น้องครับมุมนี้ อ่ะ นี่แหละครับ เบิ้งเอาแข้งขาคอขาครับผม อ่ะ อยากได้มาเอาครับพี่น้องครับนี่แหละสี่หมื่นเก้านะครับเนาะ เออนี่นะครับ วันนี้อ่ะทั้งคุณต้าร์ฟาร์มกับมีให้แค่นี้นะครับเนาะ
ครับถ้ายกคอกลดได้หลายครับ
มี สามชุดนะครับพี่น้องไทยยกคอกเหมาคอกรถได้หลายเด้อครับพี่น้องเด้อ
ครับแดงเข้มๆทุกตัว
นี่นะครับตัวใหญ่ในราคาสี่หมื่นเก้าพันเอา
ครับ
นั่นแหละอยากได้มาเอาครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปแค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม